ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ เป็นฐานสิบเจ็ดมกราคมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมโดย เจ้านี้ตะ ในท่านหน่วยบูนแบบสองตัว แบ่งปัน สามเก้า สามเก้านะ แบ่งปัน สองตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วแปดสี่ผ่านสี่ ในท่านใหม่นี้ครับสามเก้านะสามเก้า สามเก้า ก็ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปัน ไปต่อกันเจ้านี้ ตู้ แนวทางสองตัวบน แบ่งปันศูนย์ สองศูนย์หก ศูนย์แปดเก้าสอง เก้าหก ศูนย์สองศูนย์หกศูนย์แปดเก้าสองเก้าหก แบ่งปันห้าคู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะสำหรับแนวทาง ข้อมูลที่ แบ่งปัน ต่อไป ต่อไปเจ้านี้ สุริแนวทางบนล่าง แบ่งปันสองหก สองเจ็ด เจ็ดสาม สองหกสองเจ็ด เจ็ดสามแบ่งปันสามชุด แบ่งปันสามชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปเจ้านี้ แบ่งปัน คู่สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง สี่ห้า เจ็ดเก้า สี่แปด สี่เจ็ด สี่สาม สี่สอง สามเก้า สามแปด สามเจ็ด สองเก้า สองแปด สองเจ็ด สาม สองแปดเจ็ด ก็ขอบคุณมากครับนะ ขอบคุณแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ เจ้านี้ก็เป็นแนวทางจับคู่ล่างนะจับคู่ล่าง สี่แปดศูนย์กับสามห้าหก จับคู่สี่สามสี่ห้าสี่หกแปดสาม แปดห้าแปดหกศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หก ก็แบ่งปันเก้าชุดเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ผ่านเป็ดเก้านะเป็ดเก้า ต่อไปเจ้านี้เจ้าขี่เจ้าแก่เจ้าของแนวทาง แนวทางล่างแบบสี่ตัว หกศูนย์หนึ่งเจ็ดหก ศูนย์หนึ่งเจ็ด แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับใบนี้ แบ่งปันแนวทางชุดสามตัวนะท่าน ก็แบ่งปันห้าเที่ยวนะห้าเที่ยวจับชุดศูนย์สี่เก้า หนึ่งสี่เก้า ศูนย์ห้าเก้า หนึ่งห้าเก้า ชอบห้าสี่เก้านะห้าสี่เก้า ต่อไปใบนี้ครับ เจ้านี้ก็เป็นแนวทางเจ้าขี่เจ้าแก่ แบ่งปันแนวทางล่างหนึ่งสามสี่ หนึ่งสามสี่ แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง แนวทางล่าง อดีตที่แล้วนะ หกแปดเก้าผ่านแปดผ่านเก้านะ ในตอนใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งสามสี่แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ แบ่งปันชุดเดียวเจ็ดเก้าห้า คู่เจ็ดเก้านะ เจ็ดห้าเก้าห้า เจ็ดเก้าเจ็ดห้าเก้าห้า ก็ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปัน ไปต่อกันใบนี้ครับ มาม่วนนะมาม่วนเนาะ แบ่งปันแนวทางเจ็ดสาม เจ็ดห้าเจ็ดเก้า แปดสามแปดห้าแปดเก้า แปด แปดเก้าแปดเจ็ดสามห้าเจ็ดเก้า เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเก้าแปดสามแปดห้าแปดเก้าแปดแปดเก้าแปดเจ็ดสามห้าเจ็ดเก้า ก็ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันใบนี้ครับนะเจ้านี้ก็แบ่งปันนะท่านชุดสามตัวนะท่าน อดีตที่แล้วก็ผ่านนะท่านสี่สี่จับชุด ในท่านใหม่นี้ครับเก้าเจ็ดจับชุดศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ด สี่เก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดหกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด รวมสิบชุดเป็นแนวทางรวมสิบชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อกันใบนี้ครับนะ เจ้าขี่เจ้าแก่ แบ่งปันทานรอสอนอ แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง เจ้าขี่เจ้าแก่เจ้าของแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจด้วยครับนะ ต่อไปครับ ใบนี้ครับเจ๊เขียว เจ๊เขียวแบ่งปันแนวทางหนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่เก้า สองห้าเจ็ด สองห้าแปด สามห้าเจ็ดห้าหกเก้านะ แบ่งปัน หกชุด แบ่งปันหกชุดเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ครับท่านใบนี้ก็เป็นแนวทางวินสองเจ็ดแปดเก้านะ สองเจ็ดแปดเก้า ชอบเก้ากับสอง คู่สองเจ็ดเจ็ดแปด สองแปดเจ็ดเก้าสองเก้าแปดเก้าสามแปดเก้าแปดเก้าศูนย์ สองเก้าหกสองเจ็ดเก้า แปดแปดเก้าเก้าหกหกสองสอง ชอบเจ็ดเก้าสองเก้าการหกเก้า สองศูนย์แปดสาม ก็ขอบคุณ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ เจ้านี้ก็เป็นทานสิบหน่วยนะสิบหน่วย คู่คี่แบบสามตัว ในท่านใหม่นี้ครับห้าเจ็ดเก้านะห้าเจ็ดเก้าอดีตที่แล้วสอง สี่หกสองสี่หก ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าเจ็ดเก้าแบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน อดีตที่แล้วก็ผ่านสี่ ต่อไปเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง บนแบบสามตัว สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ อดีตที่แล้วสี่ ห้า เก้าผ่านสี่ผ่าน ห้า ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันสอง สาม สี่ แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก สำหรับแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ใบนี้แนวทางล่าง เจ้านี้ก็แบ่งปันสอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด สาม สี่ สาม เจ็ด วิ่งสองคู่สองสี่ ก็ชอบสอง สาม สอง สี่ สาม เจ็ด สาม สี่ สี่ สอง เจ็ด สอง ต่อไปใบนี้ครับรัชนก ครบสองตัวล่างสอง ห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง จับคู่กัน ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด สอง ห้า สอง แปด ห้า แปด ก็ขอบคุณมาก ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนะเราเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปก็ขอสวัสดีครับ